มาดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับผมจะมากดด้านหลังแล้วนะครับ เมื่อกี้กดข้างโน้นนะครับมานี่มากดข้างนี้แล้วทีนี้นะครับ มาดูกันว่า ไหนลอง ไหนลองพับขาเขาสิครับ เอาขึ้นมา พับขึ้นมาได้ไหม
ยังยังยัง
เอาได้แค่ไหนได้แค่ไหน
ได้แค่นี้
ได้แค่ไหน
อ๋ออ๋อ
แค่นี้ใช่ไหมอ่ะเอาลงเอาลง
เดี๋ยวค่อยๆค่อย
เมื่อตะกี้นี่ขึ้นมายังไม่ได้เลยใช่ไหม เห็นไหมอ่ะเราเอาขึ้นใหม่ทีเอาขึ้นใหม่ที ได้แค่ไหน
ๆอ๋อแค่นี้
เออโอเคแค่นี้พอเนาะโอเคครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆโอเค อ่ามาดูกันนะครับทีนี้นะครับ ผมจะกดข้อพับนะครับเส้นข้อพับให้มันคลายพวกนี้แล้วก็คลายเส้นหน้าหน้าขาของเราข้างล่างนะครับ ใครนั่งยองๆแล้วตึงหน้าขาดูนะครับ กดเส้นนี้นะครับบางทีท่านเดินไปแล้วพลิกข้อไอ้ข้อไอ้ขาพักพับนะพลิกปุ๊บนะครับ แล้วไม่มีแรงเดินไม่ได้เลยนะครับให้เรากดเส้นพวกนี้นะครับเส้นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อพับเห็นไหมอย่าอย่าไปกดตรงข้อพับนะครับกดใต้ข้อพับเห็นไหม ด้านข้างนะครับด้านข้างนอกนะครับด้านนอก ดูนะครับ อืม
กดตรงข้อพับสะบ้าเข่าหลุดเด้อ
อืมเห็นไหมครับ
อันตราย
เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเส้นนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย จับดูง่ายๆคือตรงเนี้ยจับดูตรงเนี้ยครับตรงข้อพับเนี่ยมันจะเป็น มันจะปูนขึ้นมาเลยฮะมันจะปูนขึ้นมาแล้วแข็งตรงนี้นะฮะ จุดของเขาก็จะอยู่เนี่ยฮะข้างๆเนี่ยข้างๆลงมาใต้ข้อพับลงมา อันนี้คือจุดของเขาที่มีปัญหาไหมเนี่ยปูนเลยเนี่ย ถ้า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 ตรงนี้มันสังเกตเราจับดูปุ๊บนะมันจะเป็นแข็งปุ๊บนะ เวลาเขาพับเนี่ยเวลาเขานั่งพับปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยมันจะกดเข้าไปนะฮะแล้วจะทำให้เลือดเราเดินไม่สะดวก ทีนี้ทีนี้เวลาเรากดตัวนี้ปุ๊บนะครับมันจะมาคลายตัวเนี้ยก้อนนี้ออกนะครับมันจะคลายก้อนนี้พอก้อนนี้คลายปุ๊บเราจะพับขาได้นะครับ ดูนะครับดูดูนะครับ อ่านี่ครับชัดๆนะครับ วันนี้มีเคสสำคัญมาให้ดูนะครับ ถือว่าเป็น วิทยาเป็นวิทยาทานอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะ ได้เขาเรียกว่าดีด้วยแล้วก็ได้ได้ได้สร้างบุญร่วมกัน กดลงไปครับ อืม กดลงไปตรงๆนะครับ มันจะมีเส้นอยู่นะครับเนี่ยผมข้างๆใต้ข้อพับนะครับอันนี้จะเป็นก้อนเขานะครับเนี่ยแต่เราจะมากดตรงนี้ครับ ใต้ข้อพับตรงนี้นะครับ ดูแนวให้แน่นอนนะครับอย่าไปกดทุกที่โพแดนนะครับ กดแล้วก็ปล่อยครับอย่าไปค้างนานนะครับ กดลงไปให้สุดสักอึดใจหนึ่งก็เอาขึ้นมาอืม อืมนะครับ อืม นะครับ อ่ะค่อยๆนะครับนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องเก่ง อ่ะเอาขึ้นไป อ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่แค่ครั้งเดียวนะครับนี่ดูนะครับเห็นไหม อ่ะเอาลงไปครับลงไปค่อยๆเอออีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยมันจะคล่องครับ อ่าดูไปนะครับดูไป นะครับอันนี้เคสสำคัญเลยนะครับ ถ้าจะรู้ว่าหัวเข่าเนี่ยถ้าเรามีปัญหานะฮะแม้กระทั่งหินปูนโอบหัวเข่าแล้วเนี่ย นะฮะขยับหัวลูกสะบ้าไม่ได้นี่ยังดีได้นะครับ นะฮะ นะครับ นะ ถ้าหากว่าท่านท่านหาเส้นนี้ไม่เจอนะครับเนาะ ท่านจับขาเขาพลิกไปนิดนึงนิดนิดนิดนึงอ่าอย่างนี้ครับเห็นไหมแล้วท่านจะหาเส้นง่ายนะครับดู นะครับนี่เห็นไหม บางทีเส้นเขาหลบ อ่า อ่าพับขึ้นสิ เอาขึ้นเอาลงอ่าเอาขึ้นเอาลง คล่องขึ้นไหมครับ
ห้องห้อง
ปกติมันพับขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับอ่า
ไม่ได้ ยก
อ่าดูนะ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  ยังไงครับ
โอ้ยตรงนี้นี่
อ่านิดเนาะ อ่านะครับดูนะครับ นะจากที่พับไม่ได้นะครับเวลาเราหาเส้นไม่เจอให้เราตะแคงนิดๆนะครับจับขาก็พลิกนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ดู โอเคนะครับมาดูกันปึ๊บ เห็นไหมครับ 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 ดีขึ้นเยอะไหมครับ อืม เห็นไหมจากพับจากอยู่ประมาณนี้นะครับขึ้นไม่ได้นะครับ เราสามารถเห็นไหมครับนะฮะ เห็นไหมครับอ่า นะฮะ จนว่าจะฉีกกลับบ้านแล้วมันบ่
จะกลับบ้านแล้ว ลูกเขาจองตั๋วแล้วเนี่ย
<laughs> อืม นะครับ นะดูนะ อีกที อืม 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 โอเค
โอเค
เป็นไงเป็นไง เป็นไง โอเคไหมครับ อืม
โอ้
เอาขึ้นข้างนั้นขึ้นมาด้วยสิ เจ๊เจ๊ลองลองลองพับสองข้างพร้อมๆกันสิอ่ะได้ไหม ค่อยๆนะครับ ได้ไหมครับ
ได้
ปกติไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว
กดอย่างนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บมัน
โอเคไหนไหน
กดปลายอย่างนี้เจ็บไหม
แต่มันเจ็บข้อเท้า
เออไม่เป็นไรนั่นอ่ะไหนลอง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 ลุกขึ้นสิครับ ลุกขึ้นนั่งทับขาให้ดูหน่อยอ่าชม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  ชมนะครับชม
ลุกขึ้นนั่งฉี่ให้ดูหน่อยสิ
นั่งทับขานั่งทับขา
ยองไม่ได้อะ
นั่งทับเหมือนเหมือนเรานั่งไหว้พระแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย อ่า
โอ้
ได้ไหม
ได้แล้วโอ้
เออ
ขอบคุณแม่คุณ
เป็นไง นะบอกกับแฟนเพจไหมเป็นไงบ้างโอ้
ดีมากเลยดีมากเลย
โอเคไหมเนี่ย
โอเคมาโหมา
ไหนลองนั่งยองๆสิเนี่ยยองๆสิ
เดี๋ยวลองนั่งยองดิ
เออลองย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 องค่อยๆนะครับ
เดี๋ยวนะ
ค่อยๆนะ เพราะกล้ามเนื้อยังอ่อนแรงอยู่
โอ้ยังเจ็บ
โอเคพอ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 
ยังยัง
โอเคเพราะว่าเพราะว่าเส้นมันยังอักเสบอยู่โอเคอ่ะนอนลงไป โอเคแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับนะ เพราะว่าเส้นมันยังอักเสบมันมันเป็นมาห้าหกเดือนเนาะ
นี่มันเป็น
ทีนี้ช่วงเนี้ยเราพยายามอย่าไปนั่งยองๆเด้อนะแล้วก็พยายามอย่านั่งพับขานะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นภายในไม่กี่วันหรอกครับนะเพราะเส้นมหาอักเสบเดี๋ยวมันก็ดีนะครับเนาะ
มันตึงอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ข้างนี้ไม่ตึงแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละเพราะว่าข้างนี้เราใช้งานเยอะ
ใช่
โอเคครับ โอเคนะครับผมนี่แหละครับนะไม่เราไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับเนาะนะ
โอ้ย
แล้วก็
ผ่าตัดแล้วเนี่ย
อืมไม่ต้องไม่ต้องฮะไม่ต้อง
กลับบ้านแล้วเนี่ย
ถ้าเรารักษาถูกวิธีนะฮะมันจะไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับนะครับ